หน้าจอสดๆ 24 ชั่วโมงพลาดไม่ได้ตั้งแต่วินาทีแรกค่ะ
มีคนลือมาว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วเอเอฟ ไม่มีอีกแล้วจริงไหมครับ
โค้งสุดท้ายโอกาสก้าวสู่ฝันครั้งสำคัญกับปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia Season 10 เวทีเรียลิตี้
คือ ผมตอบไม่ได้หรอกว่ามันเป็นปีไหน ทุกปีก็มีคนบอกว่าเป็นปีสุดท้าย นะครับ แต่ว่าถ้ามันดีอ่ะ
24 ชั่วโมงอันดับหนึ่งของประเทศไทย
มันก็ต้องทำต่อไป
ประตูสู่การแจ้งเกิดในวงการบันเทิงมาถึงแล้วนะคะ
ถูกไหมฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ย
พร้อมเปิดอีกหนึ่งช่องทางการคัดเลือกกับออนไลน์ออดิชั่น
การทำเอเอฟเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่เป็นนโยบายของเรานะเพราะว่า
รับสมัครถึง 10 พฤษภาคมนี้เริ่มปฏิบัติการล่าฝัน
เราเป็นสถานีโทรทัศน์ เพราะฉะนั้นเราต้องการบุคลากรอยู่แล้ว
23 มิถุนายนนี้ค่ะคุณ
ครับ
นะครับการทำ
สามารถรับชมได้ทางช่อง Reality True Vision ช่อง
เอเอฟ เนี่ยเป็นการ สร้างบุคลากร
67 และคมชัดสุดๆ
ซึ่งจริงๆจริงๆพอใน
ในระบบ HD กับช่อง Reality HD True Vision ช่อง
อนาคตเนี่ย มันจะมีทีวีอะไรต่างๆ
120 และชมการถ่ายทอดสดคอนเสิร์ตได้ทางวันทีวีนะคะติดตามรายการ
เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะ มันก็จะขาดบุคลากรนะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าการทำ Academy Fantasia
True AF10 Reality สดตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีสคริปต์ ยากจะคาดเดาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของรายการตลอด 24 ชั่วโมงตั้งแต่ 23 มิถุนายนถึง 14
เอเอฟเนี่ย จะช่วยทำให้เกิดบุคลากรซึ่งถ้าเกิดว่า เราจำเป็นต้องใช้เราจะมีใช้ ครับ
ก็แปลว่าอาจจะ
กันยายนนี้ 12
ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
สัปดาห์ด้วยกันค่ะ
หรือว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยน
ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ
format อะไรต่างๆซึ่งทำให้มัน
คุณสามารถติดตามรับชมพร้อมคอนเสิร์ตที่อัดสาวทาง Reality HD True Insight True 10 True Music และ Modern TV ค่ะ
สดใสมากขึ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่คิด ว่า Reality Show ซึ่งจะเป็นสไตล์แบบนี้ก็คงจะ ดำเนินต่อไปนะครับ
เพิ่มช่องทางความสะดวกสบายในการรับชมนะคะ
เห็นปีนี้เปลี่ยนเทรนเนอร์ยกเซตเลย
ครับ
ด้วยบริการ True Vision Anywhere ชมได้ทุกที่ทุกเวลาทุกเครือข่าย
คืออย่างนี้นะฮะเราพูดตรงๆว่า เวลาเราทำ
และครั้งแรกที่สามารถรีไวรายการสดกดย้อนหลังรายการสดได้
ภาพยนตร์ใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย ดารามันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะหมายถึงมันต้องคล้ายๆว่าต้องมีเปลี่ยนมี
มากถึง 2 ชั่วโมง วันนี้ค่ะขอขอบคุณท่านสื่อมวลชน และผู้สนับสนุน True Academy Fantasia นะคะ
refresh มันนะ ทำให้มันสดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผลิตภัณฑ์อาหาร
แต่ว่าอย่างทีมชุดเนี้ย
CP ร้านอิ่มสะดวกเซเว่นอีเลฟเว่น
ก็ถือว่าเป็นทีมที่มืออาชีพและอยู่ข้างหลัง
ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
เขาอยู่ข้างหลังมานานแล้วล่ะ แต่ว่า
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เรามองแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆก็ตามเนี่ย
อาหารสุนัขสมาร์ทพาร์ทบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดน้ำยาบ้วนปากลิสตรีหัวกะทิ 100% ตราอร่อยดีซัมซุง Galaxy Note 8
คนดูต้องได้ประโยชน์ และผมคิดว่า ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่ คนดูจะได้ประโยชน์และจะเห็นอะไรใหม่ๆ นะครับ
สำหรับเราการมีศิลปินการมีดารานักแสดงมัน
บริษัทแมกโนเลีย Quality Development Corporation จำกัด True Move H 3G Plus True Wi-Fi และขอขอบคุณ Major
มากเกินไปไหมครับหรือว่า ยังต้องการอยู่ในวงการ
คือจริงๆ
Cineplex Major Bowling และ
ล้นตลาด
ถ้าเราพูดตรงๆนะฮะว่า
Vivo ที่เอื้อเฟื้อสถานที่จัดงานในวันนี้นะคะและยังเป็นพันธมิตรในการสนับสนุนพื้นที่ออดิชั่นทั้ง 77 จังหวัดรวมถึงกิจกรรมต่างๆ
ศิลปินที่เราสร้างมา 9 ปีเนี่ย เราเอามาใช้งานในตัว True Vision จริงๆก็ไม่ได้เยอะ
ตลอดรายการ True Academy Fantasia ซีซั่นที่
นะครับ แต่ว่าไปดัง
10 เป็นอย่างมากนะคะ
ในช่องอื่นเยอะใช่ไหมฮะแต่ว่าในอนาคตเนี่ย
วันนี้ก็หมดหน้าที่ของ ดิฉันแล้วนะคะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและอย่าลืมมาติดตามรายการ
True Vision ก็คงขยายงานในเรื่องการผลิตรายการ หรือขยายงานไปสู่การผลิตละครที่คุณเคยเห็นใช่ไหมครับว่า
True Academy Fantasia ซีซั่น 10 กันได้ ในวันที่
อย่างเดือนนี้
23 มิถุนายนนะคะวันนี้ลาไป
ก็จะเริ่มออกอากาศ Autumn in My Heart อะไรเงี้ยที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นในอนาคตต่อๆไปเนี่ยการสร้างละครหรือภาพยนตร์น่ะของจาก
ก่อนสวัสดีค่ะ
True Vision น่ะก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบุคลากรตรงนี้มันจำเป็นที่เราจะต้องสร้างต่อไปอะฮะ
จริงๆแล้วทางทรูเซ็นสัญญากับทาง AF เป็นลิขสิทธิ์ปีต่อปีหรือว่าเป็นสัญญา
เป็นหลายปี
แล้วอันนี้คือล่าสุดใน ปี
ก็ยังเหลืออีกหลายปีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราผมจะอธิบายให้ฟังนะจริงๆเขาก็ไม่ได้ ให้มาเปิดเผยนะครับแต่ว่าสัญญาที่เราทำกับ เม็กซิโกเนี่ยมันค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับหมายถึงว่าถ้าเราหยุดเราก็เปลี่ยนได้ เข้าใจไหมฮะหมายถึงว่าถ้าเราคิดว่าเราจะเลิกทำอ่ะเราก็สามารถจะเอา มูลค่าสัญญาเนี้ยไปเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่น ซึ่งก็อยู่ที่เราว่าเราจะทำต่อไป
หมายถึงเป็นรายการอื่นๆรูปแบบอื่นๆอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็คือรอดูกระแสปีต่อปี
ใช่ คือจริงๆอ่ะเราก็ดูว่า ถ้ามัน ยังได้ผลตอบรับที่ดีอ่ะเราคงต้องทำแหละต้องทำต่อไปเรื่อยๆแล้วผมคิดว่า
ครับ
มันการประกวดร้องเพลงอ่ะ ในประเทศอื่นๆนะมันก็ยังคงไปของเขาไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยมันไม่เหมือนตรงที่ว่ามันมีเรื่องการสอนอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเผอิญ
ครับ
ประเทศไทยอ่ะเกิดมีรายการที่ประกวดร้องเพลงอะไรต่างๆนี่มันเยอะมากเลย มันก็อาจจะเห็นคนก็อาจจะมองว่า เฮ้ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องปรับเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า จริงๆเราก็ไม่ได้หยุดนะครับเราก็ปรับไปเรื่อยๆแล้วเราก็ดู
ครับ
format อะไรต่างๆที่เตรียมพร้อมไว้นะครับซึ่งปีหน้ามันอาจจะเปลี่ยนไปอีกเป็นอีกแบบนึงอะไรก็ต่างๆเนี่ยนะครับ
แล้วปีนี้จุดขายของ AF อยู่ที่ไหนครับที่จะสู้กับคู่แข่งที่มีอยู่ตลาดเยอะมากตอนนี้
คือผมเชื่อว่า รายการนี้มีแฟนประจำ
ครับ
แล้วก็มีแฟนประจำที่เหนียวแน่นนะครับอย่างที่ผมพูดบนเวทีเมื่อกี้นี่คือว่าเวลาเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเนี่ย ปีที่ผ่านพอจบปีที่9เนี่ยนะฮะเราได้ทำวิจัยนะครับ กับแฟนคนที่ดู และคนที่ไม่ดูนะว่าทำไมไม่ดูและทำไมถึงดูแล้วถ้าเกิดคนที่ดูอยากให้มันเป็นยังไงคนที่ไม่ดูทำไมถึงไม่ดูและอยากให้มันเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็รวบรวมประมวลผลพวกนี้ออกมานะครับแล้วก็ เราก็จะเห็นว่าบางคนก็จะพูดอย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าทั้งหมดก็คือว่ามันออกมาเป็นรูปแบบที่ว่าจริงๆแล้วมัน10 ปี
ครับครับ
นะครับ มันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนไหมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆการเปลี่ยนครูฝึกสอนที่ผู้สอนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนมาทุกปีอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแต่ว่าปีนี้เผอิญเราได้ครูที่แบบแข็งแรงมากๆอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นครูที่คือผมอย่างทีมแดนซ์เนี่ยผมก็คิดว่า อย่างครูอู๋เนี่ยเขาไปทำบนเวทีให้ผมได้เลยนะครับแล้วก็ออกแบบอะไรต่างๆได้เลยถูกไหมฮะแล้วก็อย่างครูโรจน์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ ครับ ครับ
สไตล์ของการสอนเนี่ยคุณอาจจะไม่เคยเห็นเขามาก่อนแล้วเขาสอนแบบไหนเขาสอนแบบ
ครับ
เป็นธรรมชาติมากๆเพราะฉะนั้นอะไรต่างๆพวกนี้มันจะเสริมสร้างให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงและจริงๆแล้ว อย่างพี่โอมนะครับพี่ดี้ต่างๆเขาก็ยังอยู่กับรายการส่วนพี่ดี้ก็ยังให้ เขาเรียกว่า ข้อคิดเห็นนะครับว่ารายการนี้มันเป็นโรงเรียน
ครับ
มันไม่เหมือนเลยตอนนั้นเราคงไม่ต้องไป กังวลว่ามันจะมีรายการประกวดร้องเพลงอะไรเยอะแยะนะฮะเพราะของเราเนี่ยมันเป็นโรงเรียนสอน มันไม่เหมือนกับประกวดร้องเพลงซะโดยทีเดียว
10 ปีนี้เปิดเผยได้ไหมครับงบประมาณปีนี้ซีซั่นนี้ทุ่มไปเท่าไหร่แล้วมั่นใจแค่ไหนกับซีซั่นที่10เนี่ยครับ
คือรายการนี้เป็นรายการแพง คือ งบประมาณที่ทำ3 เดือนที่เอาคนเข้ามาอยู่ในบ้านทั้งอะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้งการทำคอนเสิร์ตเนี่ย
ครับ
ไม่ต่ำกว่า100ทุกปี
ครับครับ
เนี่ยถามถึงกระแสมันมีกระแสว่าเราแบบ อาจจะมีปัญหากับคุณรักแล้วก็ทาทาเพราะว่าตัดสองคนไปอีกรายการหนึ่ง
อ๋อครับคือ จริงๆจริงๆเราก็ไม่ได้เซ็นสัญญาห้ามใครไปไหนนะครับก็คือจริงๆเป็นเรื่องที่ ปกตินะครับไม่ได้มีเรื่องอะไร เพราะนั้นก็คิดว่า ถ้าเกิด คุณครูเราก็จะเห็นเยอะแยะว่า มีคนจากรายการนี้ไปปรากฏในรายการอื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ล็อกเขานะครับว่าคุณทำกับเราแล้วคุณห้ามไปแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจส่วนบุคคลว่าเขาจะไปหรือไม่ไปนะครับ
ครับไม่ได้มีปัญหากับใครอะไรยังไง
อ๋อไม่เคยมีไม่อยากมีด้วย
กระแสตอบรับปีที่แล้วก็โอเคในเรื่องของ พรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะมีการ
ครับคืออย่างนี้ฮะปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ประสบความสำเร็จมากๆพอสมคือเป็นปีที่มีผลโหวต มากที่สุดในรอบ9 ปี ก็คือว่ามีประมาณเกือบ30 ล้านโหวต นะครับจากโหวตทั้งหมดนะครับ ซึ่ง คุณก็ยังงงใช่ไหมฮะคือ top
โหวตแล้วเท่าไหร่ครับโหวต
record คือ โหวตละ4 บาทใช่ไหมฮะ
โอ้
ตอนนั้นเราทำอยู่ประมาณ20กว่านะเต็มที่นะฮะที่เป็น สถิติแต่ปีที่แล้วมันไปถึงเกือบ30อ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกอ่ะถ้าเกิดโหวตปีที่แล้วมันเหลือ5โหวตอย่างเงี้ยปีนี้ก็อาจจะต้องทบทวนว่าจะทำไม่ทำใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเราทำไปอ่ะคือเรตติ้งก็ดี
ครับ
นะครับแล้วก็จำนวนโหวตก็ดีขึ้นนะครับก็ทำให้เราต้องทำปี10อันนี้พอทำปี10มันก็เหมือนกับอ๋อครบรอบทศวรรษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรที่มัน
ครับ
พิเศษอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยเกิดเรื่องความเปลี่ยนแปลง10 อย่างอะไรขึ้นมาซึ่งเราจะค่อยๆเปิดเผยต่อไปนะครับ
ค่ะแล้วครูใหญ่ปีนี้จะเป็นใคร
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดเผย เขาคงยังดูอยู่มั้ง <laughs> ป่าแล้วฮะเขาคงเตรียมแล้วล่ะ
เร็วๆนี้
เดี๋ยวเร็วนี้เขาก็คงจะมีการแถลงข่าวต่อเนื่องต่อไปนะครับ
โอเคครับ